รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยแอร์เอเชีย
สวยมาก ว้าวโอ้โหเสียงดังด้วย มาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบอยพิษณุนิ่มสกุลนะครับผมแล้วก็นี่คือผู้จัดการผมฮะก็ไม่รู้ว่าจะเอาร่มมาทำไมเอามากางให้ตัวเองแล้วก็ไม่กางให้ผม นะฮะ <laughs> คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมนัดแหวนแหวนไว้เขาให้ผมมาหาที่ดาราเทวีก็คือสถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้แหละครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่ใช้ฝีมือคนไทยทำทั้งหมดผมตื่นเต้นมากท่านผู้ชมผมได้ยินแต่มีคนบอกว่าที่นี่สวยมากเป็นโรงแรมที่สวยระดับสามของโลกนี้ของเราเลยนะครับไม่รู้ว่าแหวนอยู่ไหนแต่แค่นี้ผมก็ตื่นตาตื่นใจมากแล้วครับน่าจะอยู่ข้างในนะครับขออนุญาตไปหาเขาก่อนว่าเขาอยู่ที่ไหนนะครับไปพี่ อ้าว แหวนแหวนอยู่ไหนเนี่ย
เจ้าหญิงแสนฝางเสด็จแล้ว
แสนฟงแสนฝางอะไรเนี่ยงงจริง โอ้โห
<laughs> เจ้าพิษณุกราบสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ อะไรอะไรแหวนแหวนมาเจ้าพิษณุอะไร
อุ่นแหวนอะไรคะ ตัวอะไรเหรอคะ
ก็คุณไงแหวนแหวนไง
แสงฟางไงที่ท่านพ่อข้าส่งข้ามาเป็นเครื่องราชบรรณาการให้ท่าน
แสนฝางแสนฝางไหนอะไรของคุณ
เจ้าพ่อก็ส่งสารมาให้ท่านแล้ว ท่านก็ตอบรับด้วยดี
เดี๋ยวก่อนพี่เหน่งแสนฝางอะไรเขาแหวนแหวน
ฝางฝาง
ตกลงจะแสนฝาง งั้นขอเป็นฝางฝางแล้วกันมันจะได้เข้ากับแหวนแหวนไม่ค่อยชินปากอะแสนฝางอะ
เป็น ฝั่ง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 ก็ได้เนาะ
แล้วโหแต่งตัวเต็มมากเลยเจ้า เฮ้ย พี่
เราก็เปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมผมเข้ามาในนี้ผมเปลี่ยนชุดเป็น
อ้าว
เป็นแบบนี้ไปแล้วอะ
ก็ก็นี่วังของท่าน
วังของใครนะครับ
วังของท่านท่านก็ต้องทรงพระองค์แบบนี้
วังของพี่เหรอแหวนเออฝางเอ้ยฝางฝาง
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อเอางง
ตกลงจะเอาอะไรเอาฝางฝาง
ใช่ค่ะงั้นตอนนี้รู้แสงฝางรู้สึกร้อนมากเลย very hot นะครามแสงฝางขออนุญาตเดินเข้าวัง
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ได้ได้ครับก็
ในได้ไหมคะ เชิญเลยค่ะเจ้า
ก็คงเข้าแบบงงๆ
ค่ะ
เออ นะ
My God
โอ้โห
ข้าเชื่อว่าห้องนี้เนี่ยเจ้าคงจะเตรียมไว้ให้ข้าใช่ไหมคะ
อาจจะหมายถึงผมเตรียมให้คุณ
ค่ะ
ผม ผมก็เพิ่งเคยมาเนี่ยนะฮะ
อ้าว
ผมจะเตรียมอะไรให้คุณแล้วครับคุณแหวนครับเอ้ยคุณฝางฝาง
ก็ที่วังของเจ้านี่คะก็เห็นเสด็จพ่อบอกว่าจะเตรียมห้องนี้ไว้ให้ฝางฝาง
อ๋อเหรอพ่อผมเตรียมให้คุณเหรอ
เออค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเอ่อจัน เอาออกหน่อยสิจัน
ท่าทางท่านคงจะออกรบมากจนสติวิปลาสไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนโอ้โหห้องสวยมากเลยอะฝางฝาง
นี่อุ้ยห้องนอนก็สวยฝั่งฝางขอไปดูได้ไหมคะ
ไปนู้นเลยเหรอครับ
ค่ะท่านอุ้ยห้องนอนสวยมากเลยฝั่งฝางรู้สึกตื้นตันใจที่ท่านเตรียมห้องให้ฝั่งฝางสวยขนาดนี้เจ้า
โอเคครับ โห
ท่านเตรียมห้องนี้ให้ข้าใช่ไหมอ่ะ
ว้าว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 ว้า ว
โอ้ท่านพ่อข้าเล่าให้ฟังว่า ห้องนี้ตกแต่งสไตล์โอ้ยยุค colonial
โอ้โห
แล้วท่านเห็นไหมคะว่าศิลปะสไตล์อินเดียพม่า เพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยอินเดียและพม่าเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ บ้านของผู้ดีชาวอังกฤษเนี่ยก็เลยตกแต่งเป็นสไตล์ผสมผสาน
โอ้โห เหมือนยุโรปหน่อยๆหรือเปล่าฮะฝางๆ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ป่ะ
สถาปัตยกรรมแบบโคโลเนียลนั้น เกิดมาจากการยึดครองประเทศในแถบเอเชียของชาติตะวันตกในยุคล่าอาณานิคม จนเกิดเป็นอิทธิพลทางด้านสถาปัตยกรรมในเมืองขึ้นเหล่านั้น กลายเป็นการสร้างอาคารบ้านเรือนแบบผสมผสาน ระหว่างสไตล์ชาติตะวันตก กับสไตล์ท้องถิ่นที่เป็นเมืองขึ้นเหล่านี้ค่ะ
ก็มีทั้งพม่าอินเดียยุโรปรวมๆกัน
บ้านที่อังกฤษ ใช่แล้วรวมๆกันเป็นการตกแต่งสไตล์ยุค colonial ที่ท่านพ่อเคยสอนไว้
อันอันนี้คือห้องใครห้องห้องของฝั่งหรือว่าห้อง
ก็เป็นห้องของเราไม่ใช่เหรอคะ
ห้องผม อ๋อฮะ ห้องของเราสองคน
ใช่
มันมันจะดีเหรอครับ
อะก็ข้าเป็นเครื่องราชบรรณาการของท่าน
เออไม่ไม่ดีกว่าไปดีกว่าจัน มาออกยังไงล่ะเนี่ยจัน
เอ้าเจ้า
จันจัน
เจ้าเจ้าไปไหน
จัน จันจันจันมาช่วยหน่อย
เจ้ากลับมานี่ เจ้า